เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปติดตามความคืบหน้าเรื่องการก่อสร้างสะพานมิตรภาพไทยลาวก่อนนะคะ อันนี้ถือว่าเป็นสะพานที่สำคัญนะ
ใช
เพราะว่าเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างไทยแล้วก็สปป.ลาวนะคะ
่
กรมทางหลวงดำเนินการก่อสร้างเป็นแห่งที่ 6 แล้วนะคะ สะพานนี้จะเชื่อมระหว่างอุบลราชธานีกับเมืองสาละวันสปป.ลาว ความคืบหน้าเป็นอย่างไรนะคะ ไปพูดคุยกันกับดร.ปรีชาพร สุวัฒโนดม วิศวกรโยธาเชี่ยวชาญสำนักบริหารโครงการทางหลวงระหว่างประเทศกรมทางหลวงนะคะ สวัสดีค่ะดร.ปรีชาพรค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณทิพย์คุณยศสวัสดีครับ
ครับผมท่านดรครับ
ค่ะ
ความคืบหน้าเรื่องของการสร้างสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 6 อุบลราชธานีสาละวันตอนนี้มีความคืบหน้าเป็นยังไงบ้างครับ
อืม
ครับต้องขออนุญาตเกริ่นอย่างนี้ก่อนนะครับว่าสะพานมิตรภาพไทยลาวเนี่ยทางกรมทางหลวงเนี่ยเราสร้างไปแล้วทั้งหมด5แห่งนะครับ
อืม
ครับ
เปิดบริการแล้วทั้งหมด4แห่งแห่งแรกเนี่ยก็คือหนองคายเวียงจันทร์นะครับ
อืม
อืม
แห่งที่2มุกดาหารสวรรณเขต แห่งที่3นครพนมคำม่วน
อืม
แห่งที่4เชียงของห้วยทรายส่วนแหล่งที่5เนี่ยเราเพิ่งมีพิธีวางศิลาฤกษ์ไปก็คือบึงกาฬบริคำไซนะครับ
เออ
อืม
ซึ่งคาดว่าสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่5เนี่ยคาดว่าน่าจะเปิดใช้บริการได้ภายในปี67นะครับ
อืม
ส่วนสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่6เนี่ยล่าสุดคุณทิพย์คุณยศครับเราเพิ่งมีการประชุมกันเมื่อวันที่8ธันวาคมเดือนกว่าที่ผ่านมานะครับ
อืม
อ๋อ
อืม
โดยที่มีการตกลงทั้งสองฝ่ายนะครับระหว่างฝั่งไทยกับฝั่งสปป.ลาวเนี่ยว่าเราคาดการจะกำหนดสร้างประมาณปี68หรือ69ครับ
อ
ครับ
โดยทั้งสองฝั่งจะกลับไปหางบประมาณของตัวเองครับแล้วก็กลับมาประชุมกันอีกรอบครับ
า อืมจุดเริ่มต้นของการก่อสร้างสะพานค่ะทั้งฝั่งจากอุบลใช่ไหมคะอีกฝั่งหนึ่งก็คือเป็นทางเมืองสาละวันมันจุดเริ่มต้นอะไรยังไงเส้นทางยังไงคะ
อืม
ครับก็คือจุดเริ่มต้นจากฝั่งไทยก่อนก็แล้วกันเนาะ
อืม
ในฝั่งไทยครับก็จะเริ่มต้นที่บริเวณบ้านโนนตาลนะครับอำเภอนาตาลจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ
อ๋อ เออ
ครับ
โดยที่เราจะสร้างถนนเนี่ยเป็นถนน4เลนนะครับประมาณ4กิโล
อืม
เชื่อมโยงกับทางหลวงหมายเลข2112นะครับแล้วก็จะเป็นสะพานข้ามแม่น้ำโขงไปฝั่งลาวนะครับในฝั่งลาวเนี่ยก็จะไป
อืม
สมทบกับทางหลวงหมายเลข R13 ของเขาบริเวณบ้านพวงสวรรค์
อืม
เมืองละครเพลงแขวงสาละวันนะครับ
อืม
เพราะว่าทางหลวงหมายเลข R13 ของเขาเนี่ยจะทะลุไปถึงเวียดนามนะครับไปถึงท่าเรือดานังเลยนะครับเป็นการ
โอ้
อืม
อ้อ
เชื่อมต่อของ CLMV อะครับ
ครับ
เออค่ะนะคะอย่างรูปแบบของสะพานเนี่ยอันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่เราจะเห็นว่าหลายๆสะพานก็จะมีความโดดเด่นของสถาปัตยกรรมสะพานอันนี้มีอะไรที่เราวางเอาไว้คะ
อืม ครับ
ครับคือสะพานนะครับจะเป็นรูปแบบทางโค้งนะครับ
อืม
ยาวประมาณ1กิโลเมตรเป็นถนน2เลนนะครับ
ค่ะ
อืม
ระยะทางประมาณ1กิโลเมตรเศษๆครับ
ครับ
อืม
รูปแบบ
เนี่ยครับและอันนี้ก็จะมีด่านพรมแดนนะครับด่านพรมแดนก็คือในฝั่งของไทยนะครับเราได้แรงบันดาลใจมาจากสัญลักษณ์ประจำจังหวัดอุบลราชธานีก็คือดอกบัวหลวงครับ
อา เออ
เพราะฉะนั้นเราเลยดีไซน์ด่านพรมแดนเนี่ยสะท้อน
อ๋อ
สัญลักษณ์ของจังหวัดอุบล ในฝั่งของลาวนะครับก็เราใช้แรงบันดาลใจสัญลักษณ์ของแขวงสาละวันก็เป็นคล้ายๆรูปช้างอะครับ
ครับ
มาเป็นบันดาลใจในการออกแบบด่านพรมแดนของทั้งฝั่งลาวครับ
อ๋อ เออเนี่ยเห็นที่เป็นเหมือนดอกบัวนี่คือตรงนี้คือเป็นยังไงคะเห็นสวยงามมากเลย
อืม
ใช่ครับเป็นฝั่งไทยครับเพราะว่าดอกบัวหลวงเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ประจำจังหวัดอุบลครับ
ค่ะ
ครับ
อ๋อ
อ๋อก็เลยใช้เอกลักษณ์ของอุบล
ใช้ดอกบัวหลวง มาเป็นการดีไซน์
ครับผม
อืม
ที่เห็นบอกว่าเรื่องของอาคารเองก็มีการออกแบบที่มีความสะดวกสบายเพิ่มมากขึ้นด้วยถูกไหมครับอันนี้เป็นยังไงครับ
ใช่ครับใช่ครับเพราะว่าอาคารเนี่ยจะเป็นคล้ายๆการบรรทุกสินค้าใช่ไหมครับก็จะมีด่านมีการ
อืม
วัดน้ำหนักนะครับมี เจ้าหน้าที่ร่วมระหว่างกระทรวงการคลังกระทรวงการต่างประเทศนะครับ สินค้าผู้โดยสารรองรับทั้งผู้โดยสารธรรมดาแล้วก็ขนส่งสินค้าด้วยครับ
ครับผมอ๋อ
อืมอืม นะ
ครับ
อย่างรูปแบบของสะพานที่โค้งอันนี้เนี่ยก็จะเหมือนกับ5แห่งที่ทำมาด้วยไหมคะ
ครับจะไม่เหมือนกันครับเพราะว่าแต่ละสะพานเนี่ยจะมี custom made unique สัญลักษณ์เป็นของตัวเองครับ
อ๋อ ค่ะ
ครับอ๋อ
อันนี้แตกต่างของอันอื่นยังไงที่มีความโดดเด่นแล้วก็มันไม่ใช่แค่ความสวยงามแต่มันคือการเอื้อประโยชน์เรื่องการใช้งานด้วยเนี่ยค่ะค่ะ
ครับผม ใช่ครับเพราะฉะนั้นอย่างสมมตินะครับจังหวัดบึงกาฬใช่ไหมครับ
ค่ะ
เราใช้แคนครับรูปแคนที่เป่าแคนนะครับเป็น
เออ
อืม
สัญลักษณ์ของการออกแบบสะพานของบึงกาฬ
ครับ
ครับผม
เออ
อ๋อก็คือเหมือนดึงเอกลักษณ์ต่างๆเอามาเป็นการทำโครงสร้างของสะพานให้เหมาะกับสมกับพื้นที่ด้วยถูกไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับแล้วแต่ละแห่งนะครับก็จะมีหน่วยงานมี CIQ ครบหมดครับ
ครับ อ๋อทีนี้ได้
อืม
ครับ
พูดถึงเรื่องของประโยชน์ล่ะครับถ้ามีการก่อสร้างแล้วเสร็จประโยชน์ที่ได้จากการสร้างนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างครับ
ผมว่าจะเกิดประโยชน์อย่างมากเลยครับคุณทิพย์คุณยศอย่างแรกเลยนะครับผมว่าการท่องเที่ยวเนี่ยจะช่วยเหลืออย่างมากนะครับ
อืม
อืม
เพราะว่าคนไทยก็สามารถข้ามไปเที่ยวฝั่งลาวได้สะดวกขึ้นฝั่งลาวก็สามารถมาเที่ยวฝั่งไทยได้สะดวกขึ้นคุณทิพย์คุณยศทราบไหมครับว่าตอนนี้ปัจจุบันการขนส่งสินค้าบริเวณนั้นน่ะเขาใช้ทางเรืออยู่
ค่ะ เออ
ครับ
เพราะฉะนั้น
อ๋อ
อ๋อ
ถ้าเรามีสะพานไอเนี้ยก็จะสามารถขนส่งสินค้าได้รวดเร็วขึ้น
ค่ะ
ตรงเวลาขึ้นปริมาณจำนวนมากขึ้นนะครับ
อืม
เออ
เพราะฉะนั้นจะช่วยเหลือเรื่องเศรษฐกิจอย่างมากนะครับไม่ว่าจะเป็นภาคเกษตรกรรมภาคอุตสาหกรรมนะครับนี่ยังไม่รวมไปถึงดึงดูดนักลงทุนนะครับฝั่งลาวสามารถมาลงทุนฝั่งไทยได้
อืม ค่ะ
เออ
ฝั่งไทยสามารถไปลงทุนฝั่งลาวได้นะครับ ผมถ้าผมจำตัวเลขไม่ผิดคุณที่คุณยศผมว่าจากกรมศุลกากรเนี่ยมูลค่าการซื้อขายของไทยกับลาวนะครับ
เออ ค่ะ
ประมาณปีละ200,000 กว่าล้าน
โอ้โฮ
โอ้โฮ
มีคน cross ไป cross มานี่ปีละหลายล้านคนนะครับ
เออ เออเพราะว่า
ครับ
อุบลของเราเนี่ยถือว่าก็เป็นจังหวัดใหญ่มีการทำธุรกิจอะไรต่างๆมากฝั่งเมืองสาละวันของเขาล่ะคะเป็นยังไงคะค่ะ
ใช่ครับ ของเขาตรงนั้นครับก็จะเป็นแหล่งสำคัญมากเพราะว่า
อืม
จะเป็นจุดเชื่อมต่อของถนน CLMV อะครับที่
อืม
อืมๆ
จะข้ามจากฝั่งพม่าใช่ไหมครับ
ครับ
อืม
ไปฝั่งขวาทะลุมาฝั่งไทย แล้วก็ไปทางฝั่งลาวแล้วก็ไปถึงฝั่งเวียดนามเลยเพราะตรงนี้จะเป็น
อ๋อ
ค่ะ
เส้นสำคัญเลยซึ่งจากซ้ายสุดไปขวาสุดนะครับมันระยะทางแค่100
เหมือนมาเชื่อ
กว่ากิโลเอง
ม ค่ะมาเชื่อมจุดที่มันขาดหายไปพอมีอันนี้ขึ้นมาเนี่ยมันต่อกันแบบ คือไร้รอยต่อเลยคือเดิน
คือ
ใช่ครับ
ทางต่อกันได้ยาวเลย
ต่อยาวเลย
ใช่ครับและแคว้นสาละวันนะครับเป็นแคว้นสำคัญในฝั่งตอนล่างของฝั่งลาวอะครับตอนใต้ของฝั่งลาวถือว่าเป็นเศรษฐกิจที่สำคัญมาก
ค่ะ เออ ค่ะ ค่ะโอ้โฮสำคัญขนาดนี้นะการก่อสร้างจะแล้วเสร็จเมื่อไหร่อะไรยังไงคะ
ก็ถ้าเริ่มต้นก่อสร้างคาดการประมาณปี 68-69 ใช้เวลาก่อสร้างประมาณ3ปีครับก็เสร็จ
อืม
อืม
ประมาณปี 71 หรือปี 72 ครับ
อ๋อประมาณปี 71 72อา
อ๋อ โอ้
ใช่ครับ
เออ
ค่ะอย่างในระหว่างช่วงของการที่จะต้องดำเนินโครงการมีอะไรที่ประชาชนในพื้นที่ควรจะรับทราบยังไงด้วยไหมคะ
ครับก็กรมทางหลวงนะครับก็คำนึงถึงการมีส่วนร่วมของประชาชนอยู่แล้วเพราะว่าเรื่องเนี้ยได้มีมติอนุมัติทางครม.ให้ก่อสร้างเนี่ยเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยแบบเนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
อืม อืม
แล้วก็ขอความมีส่วนร่วมของประชาชนก็ได้มีทำการเสร็จเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นก็ฝากไปถึงผู้ชมที่อยู่จังหวัดอุบลราชธานีและ
อืม
เออ
จังหวัดใกล้เคียงนะครับคอยเป็นกำลังใจให้กรมทางหลวงให้สร้างสะพานนี้ให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีด้วยนะครับ
อา
เออนะเราอาจจะมีคุณผู้ชมที่อยู่ฝั่งสปปลาวด้วยนะคะเพราะว่าตรงเนี้ยมันจะก่อให้เกิดประโยชน์มากเพราะว่า5 แห่งที่ผ่านมานี่ก็สามารถที่จะช่วยในเรื่องของการขับเคลื่อนเศรษฐกิจเรื่องของการพัฒนามาได้อย่างสำคัญมาก
ครับ ใช่
มากๆ
เลยใช่
ครับ
เลยครับ
ไหมคะอืม
เออเรื่องเออ
ใช่ครับใช่ครับไม่ว่าจะเป็นบริเวณหนองคายจังหวัดใกล้เคียงนะครับเป็นเมืองหลวงเวียงจันทร์มุกดาหารนครพนมเชียงของบึงกาฬเนี่ย
อืม
อืม
โอ้โหถ้าคุณทิพย์คุณยศได้ผ่านไปแถวนั้นมันเจริญรุ่งเรืองขึ้นเยอะมากเลยครับ
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
ครับ เออก็ถือว่าเป็น
นะเคย ไปอยู่เหมือนกันแล้วก็โอ้โฮ
ครับก็ถือว่าเป็นสะพานสำคัญนะ
ใช่นะคะนะอะไรที่อยากจะฝากถึงพี่น้องประชาชนอีกคะนอกจากคนในพื้นที่ค่ะอืม
ครับก็ก่อนอื่นครับต้องขอบคุณรายการเช้านี้ประเทศไทยนะครับที่หยิบยกโครงการสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่
<chuckles>
6 มาเสนอให้ผู้ชมทราบนะครับก็ขออนุญาตตรงนี้ประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับว่าภารกิจของกรมทางหลวงเนี่ยนอกจากจากการสร้างทางบำรุงทางอำนวยความปลอดภัยทางหลวงทั่วประเทศมอเตอร์เวย์แล้วเนี่ยกรมทางหลวงยังมีภารกิจสร้างทางเชื่อมโยงไปประเทศเพื่อนบ้านนะครับ
ค่ะ อืม อืม อืมอืม
อืม
ไม่ว่าจะเป็นไทยเมียนมาไทยลาวไทยกัมพูชาไทยมาเลเซีย
อืม อืม
ยกตัวอย่างถนนสายเอเชียนะครับ
อืม
แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งนะครับที่ต้องเน้นเลยคือเรื่องความปลอดภัยครับโดยเฉพาะท่านอธิบดีกรมทางหลวงนะครับท่านสราวุธทรงศรีวิไลเนี่ยท่านเน้นเรื่องความปลอดภัยของผู้ใช้ทางเป็นอย่างมากไม่
อืม อืม
อืม
ว่าจะเป็นช่วงระหว่างการก่อสร้างเนี่ยอาจจะส่งผลกระทบความไม่สะดวกกับผู้ใช้ทางแต่ท่านเน้นเรื่องความปลอดภัยมาเป็นที่หนึ่งเลยไม่
อืม ค่ะ
ครับ
อืม
ว่าจะเป็นระหว่างการก่อสร้างหรือถนนที่สร้างเสร็จแล้วนะครับ
อืม
แล้วก็คุณทิพย์คุณยศนะครับพรุ่งนี้นะครับวันที่21มกราเนี่ย ของทุกๆปีนะครับ ซึ่งปีนี้จะเป็นปีแรกนะครับ
อา
ที่ประเทศไทยกำหนดให้เป็นวันความปลอดภัยของผู้ใช้ถนนครับ
อ๋อ
พรุ่งนี้เลยครับ
อ๋อ
ปีนี้จะเป็นปีแรก
พรุ่งนี้อ๋อนี่ปีแรกที่เรากำหนดเลยนะคะโอ้
ครับ 21
ใช่
ดีค่ะ
ครับ
มกราคม
ปีนี้ครับ
เออ เออ
ครับเป็นวันความปลอดภัยของผู้ใช้ถนนครับ 21 มกราคมของทุกๆปีครับ
อ้อ อ๋อ
โอ้นะก็จะเป็นวันที่จะทำให้เรากระตุ้นจิตสำนึกให้รักความปลอดภัยนะคะให้ผู้ขับขี่อะไรต่างๆได้ส่งเสริมให้เกิด
ใช่เคารพในกฎหมาย
ใช่ครับ
วัฒนธรรมความปลอดภัยกันอืม
ใช่เพราะฉะนั้นก็
อืม
ขอความร่วมมือนะครับผู้ใช้ทางทุกท่านนะครับว่าเวลาขับรถก็ใจเย็นๆต่อกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อืม
เคารพกฎจราจรและสำคัญที่สุดคือต้องเมาไม่ขับนะครับ
อืมอืมค่ะนะคะขอบพระคุณมากเลยนะคะขอบพระคุณ
ครับ อืม
ครับ
มากค่ะดรปรีชาพร
ครับจริงๆอยู่ที่นี่ว่าใช้ครับคุณทิพย์
ซินเจียอยู่อีซินี้หัวใจ
<chuckles> ที่นี่เช่นเดียวกันครับ
นะคะสวัสดีตรุษจีนขอบพระคุณมาก
ครับสวัสดีครับ
ครับ
โอ้มาเล่าให้ฟังเห็นภาพชัดเจน
ใช่ เห็นภาพชัดเจนรวมไปถึง
ความสำคัญอืม
ถูกต้องเพราะว่าประโยชน์เยอะแยะไปหมดเลยเรื่องของการท่องเที่ยวเรื่องของการลงทุนเรื่องของเศรษฐกิจขับเคลื่อนได้หมดทุกอย่างเลยนะฮะ
ค่ะ ใช่ เออนะคะนะ